ตั้งแต่ทุเรียนไปจนถึงผลไม้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การท่องเที่ยว การค้า ได้รับผลประโยชน์จากทางรถไฟจีน-ลาว ที่มีบทบาทขับเคลื่อนการเชื่อมต่อของอุตสาหกรรมเหล่านี้มากขึ้น โดยในเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงเวลาที่ทุเรียนออกสู่ตลาดจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องของบริษัทการค้าแห่งหนึ่งในเมืองคุนหมิง มณฑลยูนนานได้กล่าวว่า
从泰国到昆明，然后从昆明再分拣出去，
ตั้งแต่ทุเรียนขนส่งออกจากประเทศไทยไปยังเมืองคุนหมิง
发往全国各地，到顾客手里只需要6 天时间。
ผ่านทางรถไฟจีน-ลาว
在没有铁路运输以前，我们可能需要半个月。
ก่อนส่งไปพื้นที่ต่างๆในจีน โดยใช้เวลาเพียง 6 วัน แต่ว่าก่อนหน้านี้ต้องใช้เวลาถึงครึ่งเดือน ปัจจุบันการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศของทางรถไฟจีน-ลาวนั้น เพิ่มขึ้นจากวันละ 2 ขบวนในช่วงแรก เป็นวันละ 14 ขบวนในปัจจุบัน ครอบคลุมลาว ไทย เวียดนาม เมียนมา และประเทศอื่นๆ ประเภทของสินค้าได้จัดส่งขยายจากปุ๋ย เครื่องใช้ต่างๆ กว่า 100 ประเภท ก็เพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 2,000 ประเภท รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ และผลไม้แช่เย็น